Son of a bitch, kill him!
สวัสดีครับ อยู่กับผม THE LAW นะครับ ตอนนี้เราอยู่ใน Red Dead Redemption สอง อีกแล้วนะครับ ผมก็เพิ่งไปรู้มาว่าเราสามารถ
Just
สวมรอยเป็นนักล่าค่าหัว
robbed and murdered your way across half the country.
ได้ ด้วยนะครับ เราก็แค่
Oh, you saved me all the work, fellas.
ต้อง ฆ่าพวกนี้ทิ้งแล้วก็
I'll take 'em off your hands now.
ชิงไอ้โจร ที่โดนจับมายิงแม่งเลยมันเปิดแล้ว
Son of a bitch, kill him!
เออ ตายสองเก็บหมดตี้ ครับ
Come on, man, cut the ropes off.
มานี่ เลยไอ้น้อง แกเป็นของฉันแล้ว มา เอาเจ้าแกไปส่งให้นายอำเภอแล้วฉันก็จะได้เงินมาอย่างง่ายดาย วิธีนี้ก็เป็นวิธี โคตรชั่วเลยนะครับ
Comfortable enough for you?
ว่าต้องฆ่าพวกนี้ แล้วก็มาถึงวาเลนไทน์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เอาไปส่งให้กับนายอำเภอเลย เพราะตรงนี้มันใกล้ที่สุดแล้ว
Hey there, mister.
ก็ทักทาย
That's a nice horse.
ชาวบ้าน
Thanks.
มาสวยนะเพื่อน ขอบคุณ
Hey, partner.
สวัสดี ครับ
Hey, mister.
ฟาร์มฟาร์มบุญ
Hi there, mister. Hey, partner. Howdy. Hey, mister.
ในเมืองก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ถึงบ้านใหม่แล้วเพื่อน เตรียมตัวไปกินข้าวแดงในคุกซะ มาเลยมาเลย พอมันลงมาแล้ว ยีดได้เงิน จะได้เงินแล้วโว้ย ฮ่าฮ่า
Word is this feller's got a bounty on him. <clears throat> I'm here to collect.
คนนี้เขามีค่าหัวครับ ผมมาเก็บ ค่าหัว ก็คงต้องเอาไว้ในคุกเหมือนเดิม
I ain't done nothing. This son of a bitch killed two men in cold blood just to bring me in. Arrest him!
I don't want to hear it.
เออ กูไม่อยากจะฟังมึงแล้ว มันนี่ครับนาย อำเภอ
Get him alive just so we can string him high.
ไอวอนมันนี่
Law's a funny old thing, ain't it?
นายอำเภอก็บอกว่า จับเป็นก็จะได้โบนัสเพิ่ม บนอะไรของมึง นอนตายในนั้นน่ะ แล้วก็รอแขวนคอซะ ไปละ บ๊ายบาย